สวัสดีครับ พบกับ Aksorn Onlearn ในวิชาภาษาไทยระดับชั้นป .ห้า กับคุณครูโอ๊ตนะครับ นักเรียนที่ยังไม่ได้หยิบหนังสือหลักภาษาและการใช้ภาษาระดับชั้นป .ห้า ของอักษรมา นักเรียนต้องไปหยิบมาได้แล้วนะครับ เพราะคาบนี้คุณครูโอ๊ตจะสรุปเนื้อหาและมาร่วมกันทำแบบฝึกหัด ในเรื่องถ้อยคำและสำนวนไทย ที่เราได้เรียนกันไปแล้ว ในคาบที่แล้ว เรามาดูกันครับ นักเรียนจำได้ใช่ไหมครับ ภาพนี้ เด็กในห้องกำลังคุยกันเรื่องการสอบที่ผ่านมา เด็กผู้ชายเนี่ย เขาตอบ ข้อสอบวิชานี้เนี่ยหินมาก เด็กนักเรียนชายอีกคนตอบว่า แต่ฉันว่ากล้วยๆนะ นักเรียนยังจำได้ใช่ไหมครับ เราเรียก คำ ตัวสีฟ้านี้ว่า คำที่มีความหมายโดยนัย หรือความหมายไม่ตรงตามตัว เพราะหินไม่ได้หมายถึงหินที่อยู่ในธรรมชาติ และกล้วย ก็ไม่ได้หมายถึงกล้วยที่เป็นผลไม้ใช่ไหมครับ แต่มีความหมายว่าอย่างไรนักเรียนยังจำได้ไหมครับ หิน มีความหมายว่า ยาก และกล้วย มีความหมายตรงข้ามกันครับ แปลว่าง่ายนั่นเอง นี่แหละครับ เราจะเข้าไปดูกันนะครับว่าแล้วมีข้อความอะไรอีกนะครับ ที่มีลักษณะเป็นถ้อยคำสำนวนสุภาษิตและคำพังเพย เราไปดูกันเลยครับ ยังจำได้ใช่ไหมครับ พี่โอ๊ตโอ๊ต เสื้อสีส้ม เขาเคยให้เราท่องอะไรไว้ เรามาท่องตามอีกครั้งนะครับ สำนวนคือคำสั้น แต่ความนั้น ช่างกินใจ สุภาษิตนี้ไซมุ่งสอนไว้ให้ทำดี พังเพยคือคำกล่าวบอกเรื่องราวติชมมี จงจำคำเหล่านี้แนะวิธีประพฤติตน นักเรียนลองท่องเองอีกครั้งนะครับ เราไปดูที่คำแรกกันเลยครับ คำว่าสำนวน สำนวนหมายถึงอะไร สำนวนหมายถึงถ้อยคำหรือข้อความที่มีความหมายไม่ตรงตามตัว อย่างที่บอกไปในต้นคาบนะครับ หรือมีความหมายอื่นแฝง เป็นถ้อยคำหรือข้อความสั้นๆ แต่มีความหมายกว้างชวนให้คิด คำที่สองนะครับ คำว่าสุภาษิต สุภาษิตหมายถึงข้อความหรือถ้อยคำสั้นๆ กระทัดรัด มักมีความหมายในทางแนะนำสั่งสอน มีคติสอนใจ ให้ความจริงเกี่ยวกับข้อคิดและแนวปฏิบัติ ซึ่งสามารถพิสูจน์และเชื่อถือได้ครับ ต่อไปครับ คำว่าคำพังเพย คำพังเพยหมายถึงถ้อยคำที่มีความหมายลึกซึ้งกว่าสำนวน มีลักษณะติชมหรือแสดงความเห็นอยู่ในตัว แต่ไม่ถึงกับเป็นคำสอน เรามาดูข้อแตกต่างกันนะครับ ของทั้งสามคำ สุภาษิต สำนวนและคำพังเพย เห็นไหมครับ สำนวนจะมีลักษณะเด่นก็คือ ใช้ถ้อยคำที่คมคาย มีความหมายเชิงเปรียบเทียบ สุภาษิต มีลักษณะเด่นคือ เนื้อหาให้คติสอนใจและสอนให้ประพฤติดีงาม และสุดท้ายครับ คำพังเพย มีลักษณะเด่นคือ ใช้ถ้อยคำที่กระชับ ใช้การเปรียบเทียบกับสิ่งที่ใกล้ตัวเรานั่นเอง เรามาดูแบบฝึกหัดแรกกันเลยนะครับ เติมสำนวนสุภาษิตและคำพังเพย ที่กำหนดให้ลงในช่องว่างให้ตรงกับความหมาย มีสำนวนสุภาษิตและคำพังเพยใดกันบ้าง เรามาดูพร้อมกันเลยครับ เดี๋ยวครูขยายให้นะครับ นักเรียนจะได้เห็นชัดขึ้น ปากปลาร้า ถีบหัวส่ง น้ำลดตอผุด กินปูนร้อนท้อง ขี่ช้างจับตั๊กแตน จับปูใส่กระด้ง ท้องยุ้งพุงกระสอบ ชีปล่อยปลาแห้ง ทำนาบนหลังคน และปอกกล้วยเข้าปากครับ นักเรียนจะต้องนำสำนวนสุภาษิตและคำพังเพยเหล่านี้ เติมลงไปในช่องว่าง เพื่อให้ตรงกับความหมาย เรามาดูกันครับ มีความหมายอะไรบ้าง มีด้วยกันทั้งหมด ห้า ข้อนะครับ ข้อที่หนึ่ง ชอบพูดคำหยาบ ข้อที่สอง ไม่อยู่นิ่งซุกซน ข้อที่สาม เมื่อหมดวาสนาความชั่วที่ทำไว้ก็ปรากฏ ข้อที่สี่ ไล่ไปให้พ้น ไม่ใยดีอีกต่อไป และข้อที่ห้าครับ ทำความดีโดยไม่จริงใจ นักเรียนสามารถตอบได้ไหมครับ เรามาดูทั้ง โจทย์และ คำตอบพร้อมกันเลยนะครับ ข้อที่หนึ่ง ชอบพูดคำหยาบ นักเรียนจะเติมสำนวนสุภาษิตหรือคำพังเพยใดดีครับ มีเกี่ยวกับการพูด เห็นไหมครับ เดี๋ยวครูจะไฮไลท์สีเหลืองไว้ให้ keyword สำคัญคือคำว่าพูด ตอบอะไรดีครับ ที่เกี่ยวกับการพูดหรือปาก ถูกต้องครับ ปากปลาร้านั่นเองนะครับ แปลว่าชอบพูดคำหยาบ ไม่ดีเลยใช่ไหมครับ ข้อที่สองครับ ไม่อยู่นิ่ง ซุกซน นักเรียนสามารถดูได้จากคำนะครับ ในสำนวนสุภาษิตหรือคำพังเพย สัตว์อะไรที่ชอบเดินไปเดินมาเดินไปเดินมา อยู่ไม่นิ่ง มีอยู่หนึ่งข้อครับ จับปูใส่ กระด้งนั่นเอง เป็นไงครับ เราเคยเห็นปูไหมครับ มันจะเดินไปเดินมาตลอดเวลา ไม่สามารถให้เราเนี่ยจับเข้าไปอยู่ในกระด้งได้ พอเราจับเข้าไปใส่ มันก็เดินออกไป เช่นเดียวกันครับ จึงมีความหมายว่า ไม่อยู่นิ่ง ซุกซนนั่นเอง นักเรียนก็ใส่ลงไปได้เลยนะครับ ข้อที่สามครับ เมื่อหมดวาสนาความชั่วที่ทำไว้ก็ปรากฏ นักเรียนลองดูลักษณะของสำนวนสุภาษิตหรือคำพังเพยข้างต้นนะครับ เมื่อหมดวาสนาความชั่วก็ปรากฏเหมือนกับน้ำครับ เวลาน้ำมันลด อะไรมันก็ผุดขึ้นมาครับ ตอนั่นเองทำให้เห็นความชั่วที่เคยทำไว้นั่นเอง ตอบได้เลยนะครับ น้ำลด ตอผุด ข้อที่สี่ครับ ไล่ไปให้พ้น ไม่ใยดีอีกต่อไป โอ้โหคำนี้รุนแรงใช่ไหมครับ มีอยู่หนึ่งข้อครับ ความหมาย อ่านปุ๊บรู้เลย ถีบหัวส่งนั่นเองนะครับ ถีบหัวส่ง ข้อที่ห้าข้อสุดท้ายนะครับ ทำความดีโดยไม่จริงใจ ทำความดีโดยไม่จริงใจ หลายคนอาจจะไม่เคยได้ยินนะครับคือคำว่าชีปล่อยปลาแห้งนั่นเอง ชีปล่อยปลาแห้งนะครับ ปลาแห้งคือปลาที่เป็นยังไงครับไม่มีชีวิตเป็นปลาที่ตายแล้วเอาไปปล่อย เกิดอะไรขึ้นไหมครับไม่เกิดอะไรขึ้นเลยแปลว่าหมายถึงคนที่ทำความดีโดยไม่จริงใจนั่นเอง เราไปดูแบบฝึกหัดถัดไปกันเลยครับ แบบฝึกหัดนี้ มีคำสั่ง ว่า ให้นักเรียนเนี่ยเขียนความหมายของคำที่พิมพ์ตัวหนา ในประโยคที่กำหนด เดี๋ยวครูจะทำไฮไลท์สีเหลืองไว้ให้นะครับในตัวหนา ข้อที่หนึ่งคือคำว่าหินครับ ข้อที่สองคือคำว่ามือสะอาดครับ ข้อที่สามคือคำว่าลูกเล่นครับ ข้อที่สี่คือคำว่าเด็ดเด็ด ข้อที่ห้าคือคำว่าเหยียบ ข้อที่หกคือคำว่าเล่นลิ้น และข้อที่เจ็ดครับ คือคำว่าแม่พระ เราไปดูแต่ละข้อพร้อมกันเลยนะครับ ข้อสอบวิชาภาษาไทยปีนี้หินมาก นักเรียนจำได้ใช่ไหมครับ รูปภาพที่ครูให้ดูต้นคาบ เด็กผู้ชายสองคนเนี่ยกำลังคุยกับเพื่อนผู้หญิงเรื่องข้อสอบ เด็กผู้ชายคนหนึ่งบอกว่าข้อสอบเนี่ยหินมาก หินน่าจะมีความหมายอย่างไรครับ ง่ายหรือยากครับ ยากเป็นคำตอบที่ถูกต้องครับเพราะถ้าง่ายต้องใช้คำว่ากล้วยกล้วยหมูเป็นต้น ข้อสอบเนี่ยหมูมากฉันทำได้สบายเลยนะครับหรือข้อสอบเนี่ยกล้วยมากกล้วยกล้วยก็ได้ครับ ข้อที่สองครับสสคนนี้เป็นคนใจซื่อมือสะอาด นะครับ ใช่มือจริงๆไหมครับไม่ใช่เพราะเป็นคำที่มีความหมายโดยในหรือความหมายไม่ตรงตัวนั่นเองไม่ใช่มือแท้ๆของเรานะครับทั้งสองข้างนี้ไม่ใช่แต่หมายถึง ลักษณะนิสัยของเขาครับเป็นคนยังไงครับซื่อสัตย์สุจริตนั่นเอง ใช่ไหมครับนักเรียนสามารถเดาได้จากคำว่าสะอาดถูกไหมครับ ซื่อสัตย์หรือสุจริตหรือประพฤติดีก็ได้ครับ ข้อที่สามครับ นักมายากลมีลูกเล่นแพรวๆทำให้คนดูติดใจ คำว่าลูกเล่นไม่ได้หมายถึงลูกหรือเด็กมากำลังเล่นสิ่งของหรือว่ากำลังเล่นของเล่นนะครับ แต่ลูกเล่นในที่นี้หมายถึงอะไรครับ เล่ห์เหลี่ยมหรือกลเม็ดต่างๆนั่นเองครับ มีเล่ห์เหลี่ยมนักเรียนก็เติมลงไปได้เลยครับ ข้อที่สี่ครับ ฉันมีเรื่องเด็ดๆจะเล่าให้เธอฟัง ฉันมีเรื่องเด็ดๆจะเล่าให้เธอฟัง นักเรียนเคยได้ยินไหมครับเวลาเพื่อนพูดอย่างนี้ แปลว่าเพื่อนต้องมีเรื่องที่เป็นยังไงครับเรื่องเด็ดๆเด็ดตรงนี้จะไม่ใช่แบบถึงว่าเด็ดใบชาหรือว่าเด็ดดอกไม้ไม่ใช่ความหมายตรงตัวนะครับ เป็นความหมายโดยนัยหรือความหมายไม่ตรงตามตัว นักเรียนจะให้ความหมายของคำว่าเด็ดๆว่ายังไงดีครับ เป็นเรื่องที่สนุกนั่นเองหรือเป็นเรื่องที่เยี่ยมเรื่องที่ดีนะครับ นักเรียนก็เติมลงไปได้เลยครับ สนุกสนุก เยี่ยม นะครับ ข้อที่ห้าครับ หากรู้เรื่องนี้แล้วก็เหยียบไว้เลยนะ หากรู้เรื่องนี้แล้วก็เหยียบไว้เลยนะ เหยียบไม่ใช่หมายถึงเอาเท้าของเราเนี่ยไปเหยียบเรื่องนั้นไว้เพราะความลับไม่ได้มีรูปร่างตัวตนใช่ไหมครับเราจะไปเหยียบก็ไม่ได้ แปลว่าเหยียบเนี้ยต้องมีความหมายที่ไม่ตรง ตัวหรือมีความหมายโดยนัยนั่นเองหมายถึงอะไรครับกริยาเหยียบเวลาเราไปเหยียบอะไรสักอย่างหนึ่ง แปลว่าเราทำยังไงครับ ปิดให้มันมิดให้มันสนิท เช่นเดียวกันครับความลับก็หมายถึงการเหยียบความลับ เป็นยังไงครับเก็บนั่นเองคือการเก็บความลับนั่นเอง แล้วก็เติมลงไปได้นะครับคือการเก็บ ไว้เป็นความลับ ไม่บอกใครเด็ดขาดเหยียบเอาไว้เลย นะครับเหยียบไว้เป็นความลับไม่เพร่งพรายไปบอกใครเด็ดขาด ข้อที่หก บอกความจริงมาเสียเถอะอย่ามัวเล่นลิ้นอยู่เลย ลิ้นในที่นี้ก็ไม่ได้หมายถึงลิ้นที่เป็นอวัยวะในปากของเรานั่นเองนะครับ แต่เล่นลิ้นตัวนี้ มีความหมายว่า พูดไม่ตรงนั่นเองนะครับหรือพูดไม่ตรงไปตรงมา เติมได้เลยครับ พูด ไม่ ตรง ไป ตรงมา พูดจาอ้อมค้อมเล่นลิ้นนั่นเองนะครับ และข้อสุดท้ายครับ ใครๆก็บอกว่าเธอเป็นแม่พระเสมอ แม่พระนะครับ แม่พระนี่ก็มีความหมายโดยในใช่ไหมครับ หมายถึงคนที่มีจิตใจเป็นยังไงครับ จิตใจเมตตาปราณีนั่นเองเราก็เติมได้เลยครับ จิตใจ เมตตา ปราณี อย่าลืมนะครับปราณีใช้นอหนู แปลว่าความเมตตา ถ้าเป็นปราณีใช้นอนเนนจะหมายถึง คนหรือสิ่งมีชีวิตนั่นเองเพราะปราณตัวนั้นมาจากรากศัพท์คือคำว่าปราณที่แปลว่าลมนั่นเอง นะครับ ลมปราณ นะฮะ ต่อไปครับ เราไปดูแบบฝึกหัดสุดท้ายกันดีกว่าครับ แบบฝึกหัดสุดท้าย คำสั่งคือ ให้นักเรียนเติมคำลงในช่องว่างให้เหมาะสม ให้นักเรียนเติมคำลงในช่องว่างให้เหมาะสม มีคำว่าอะไรบ้างครับเราไปดูกันเลย อกหัก หัวอ่อนเปรี้ยว ใจดำ ป่าเถื่อนปากแข็ง อีกครั้งนะครับอกหัก หัวอ่อนเปรี้ยวใจดำ ป่าเถื่อน ปากแข็ง ครูใส่น้ำเสียงช่วยใบ้ให้แล้วนะครับว่าแต่ละคำน่าจะมีความหมายไปใช้กับบริบทตรงตามข้อใด เรามาดูข้อที่หนึ่งกันครับ น่าสงสารเด็กนะทิ้งกันได้ลง คนเป็นแม่ต้อง มากๆต้องอะไรครับ ทิ้งกันได้ลง ต้อง ใจดำ ถูกต้องครับเราก็เติมลงไปได้เลยนะครับใจดำ แต่เมื่อนักเรียนเติมแล้ว นักเรียนอย่าลืม ขีดค่าออกด้วยนะครับจะได้ทราบว่าคำไหนเราใช้ไปแล้วและคำไหนเรายังไม่ได้ใช้เพื่อกันความสับสนครับ ข้อที่สองครับ เมื่อเธอจะอายุมากแล้ว เธอก็ยังแต่งตัว เป็นยังไงครับ คนที่อายุมาก แต่ยังแต่งตัวเห็นไหมครับ ต้องมีลักษณะที่ตรงข้ามกันใช่ไหมครับ อายุมากแต่ยังแต่งตัวเปรี้ยว เหมือนวัยรุ่น คำว่าเปรี้ยวไม่ได้หมายถึงรสชาตินะครับ แต่เปรี้ยวในที่นี้หมายถึงทันสมัยเราก็เติมลงไปได้เลยครับคำว่าเปรี้ยว เปรี้ยวแปลว่า ทันสมัย นักเรียนก็ขีดค่าไปก่อนนะครับจะได้ทราบว่าคำนี้เนี่ยเราใช้ไปแล้ว ข้อที่สามครับ เธอไม่เคยสารภาพความจริง ยังเป็นคน เหมือนเดิม โจทย์ใบ้มาให้นะครับไม่เคยสารภาพความจริง แปลว่าต้องเป็นคนที่เป็นยังไงครับ พูดโกหกพูดปดและยังคงยืนยันที่จะพูดปดหรือพูดโกหกอย่างนั้นอยู่ต่อไป น่าจะหมายถึงอะไรดีครับ ปากแข็งถูกต้องครับไม่ยอมพูดความจริง นะครับ ปากแข็ง ขีดเสร็จแล้วนักเรียนก็ลงมาเติมในช่องว่างได้เลย ปากแข็ง พูดหรือเถียงอย่างดื้อดัน ไม่ยอมจำนน กับข้อเท็จจริงนะครับ ข้อที่สี่ครับ ถึงขั้นลงไม้ลงมือกันเลยหรือ จุดๆๆที่สุด ถึงขั้นลงไม้ลงมือ ต้องเป็นคนที่เป็นยังไงครับ อกหักหัวอ่อนป่าเถื่อน เหลือสามตัวเลือกแล้วนะครับ ป่าเถื่อนถูกต้องครับ ป่าเถื่อน ไม่ได้หมายถึง ป่าไม้จริงๆนะครับ ป่าเถื่อนหมายถึงคนที่ทารุณโหดร้าย และข้อสุดท้ายครับ กระต่ายเป็นคน จุดๆๆใครพูดอะไรก็เชื่อไปหมด กระต่ายเป็นคน จุดๆๆใครพูดอะไรก็เชื่อไปหมด เห็นไหมครับคำใบ้คือใครพูดอะไรก็เชื่อไปหมด เหลือสองตัวเลือกครับอกหักกับหัวอ่อน นักเรียนจะเลือกข้อไหนดีครับ หัวอ่อนเป็นคำตอบที่ถูกต้องครับ หัวอ่อน หมายถึง ยอมคนอื่นง่ายๆหรือว่ายอมเชื่อคนอื่นเนี่ยโดยง่ายนั่นเอง เราเรียกว่าคนหัวอ่อนครับ สุดท้ายนี้นะครับ คุณครู อยากให้นักเรียน ไปฝึกทำแบบฝึกหัดเพิ่มเติม จากในหนังสือหลักภาษาและการใช้ภาษา ระดับชั้นป .ห้า ของอักษรนะครับ เพื่อนักเรียนจะได้เติมเต็มความรู้ในเรื่อง ถ้อยคำและสำนวนไทย เมื่อนักเรียนมีความรู้แล้วนักเรียนสามารถนำความรู้ที่ได้ไปประยุกต์ใช้ ในชีวิตประจำวันได้ เราอาจจะใช้สำนวนสุภาษิตหรือคำพังเพยในการพูดคุยในชีวิตประจำวันหรือใช้ในการเขียนเพื่อสื่อสารในชีวิตประจำวันได้ อย่าลืมนะครับ ทบทวน ฝึกฝน แล้วนักเรียนจะเป็นคนเก่งในอนาคตครับ คาบนี้ น่าจะหมดเวลาเท่านี้ ครูขอกลับไปเตรียมตัวสอนในคาบถัดไปก่อนนะครับ แล้วพบกันครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดสาระความรู้ดีๆ จากพวกเรา Aksorn Education